ทุกคนวันนี้พี่ป๊อปกับวอแวร์จะเป็นหนี้แล้วนะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่สวยอันนี้เลยซื้อบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองในกรุงเทพแล้ว
ถ้า โห ถ้าสวนที่นี่จะกว้างขนาดนี้นะมีสักสามสี่หลังไปเลยปะป๋า
จริงวอแวร์เห็นสวนแล้วประทับใจมากที่พี่ป๊อปมาดูเป็นโครงการบ้านศุภาลัยเขามีโซนบางนาลาดกระบังรามอินทราแล้วก็ฉะเชิงเทราครบรอบ
ฉลอง
สามสิบห้า ปีลดพิเศษ สามสิบห้า แปลงทุกคนว่าพี่ป๊อปควรอยู่โซนไหนดีช่วยกันคอมเมนต์เลือกหน่อยนะทุกคนเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของพี่ป๊อปมากบ้านหลังนี้พี่ป๊อปจะอยู่กับวอแวร์สองคนทุกคนดูภายในบ้านดิหรูหรามากแต่ละโซนที่โครงการนี้ให้มานะถูกใจวอแวร์มากเลยแต่ละห้องคือใหญ่เลยดูดิทุกคนข้างล่างมีห้องนอนแล้วก็ห้องครัวใหญ่มากเราไปดูข้างบนกันดีกว่าข้างบนมีโซนนั่งทำงานด้วยเวลาถ่ายคลิปอะไรน่าจะออกมาสวยมากแน่ๆขนาดลองนั่งแล้วถ่ายยังออกมาสวยขนาดนี้เลยทุกคนดูห้อง
ช่วย มาก และ ดู นี่ แล้ว
master bedroom ทุกคนใหญ่มากห้องนี้ก็จะเอาไว้นอนกับวอแวร์นี่แหละเพราะว่ามันใหญ่จริงๆห้องนี้ก็ยังมีโซนห้องเสื้อผ้าด้วยทุกคนดูดิหรูหราจริงๆถ้าซื้อบ้านหลังนี้แล้วห้ามเรียกวอแวร์นะต้องเรียกว่าคุณวอแวร์ส่วนที่ถูกใจวอแวร์ก็คงจะเป็นห้องน้ำที่กว้างแล้วก็โปร่งโล่งสบายห้องน้ำกว้างขนาดนี้เหมาะกับคุณวอแวร์มากๆเลยค่ะ
แล้ว ห้อง ฟินเวอร์
ยังไม่หมดเท่านี้สวนที่นี่กว้างมากเลยวอแวร์วิ่งเล่นได้สบายเลยตัดสินใจมาดูโซนนี้เพราะว่าเขามีส่วนลดสูงสุดถึงสามล้านบาทแถมมีของแถมอีกเพียบเยอะๆๆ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 
ที่ ลด จนใจสั่นเลยป้าป๋าเออวอแวอยากได้แล้วป้าป๋าวอแวชอบที่นี่มากโปร่งโล่งสบายถูกใจสายสัตว์เลี้ยงอิสระสุดๆทุกคนว่าวอแวควรอยู่โซนไหนดีคอมเมนต์ช่วยวอแวคิดหน่อยนะพี่พี่
ป้าป๋าก็ชอบ